ริเวอร์จังเกิลวิวนะคะ กาญจนบุรีถึงแล้ว
อ้าวคุณยายดาคะถอดเสื้อแล้วค่ะอยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย
ห้องพักสองเตียง เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปเล่นน้ำเลย
อยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนทุนหัว เดี๋ยวไปล่องแพเปียกก่อนลูก
โอ้ยสบายจังเลย
เออนี่ดูย่าสิ
น้ำมัน
เดี๋ยวยังไม่เล่นค่ะลูก
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
มาเร็ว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 
บ้าจังเลยอะพี่ดีจังเลย
มาให้ ตาหอมหน่อยสิ
มาให้ตาถอดเสื้อให้เร็ว
ให้ตาหอมหน่อย
เออไม่ได้เหรอ
ให้ตาหอมที
เอออารมณ์แสดงว่าอารมณ์ดีสุดเลยเนี่ย
นี่ทำอะไรเหรอ
ตามมา
จะอยากเล่นน้ำอะ
อยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย
ตรงนี้เขาบอกว่าน้ำมันแรงให้เล่นแบบล่องแพดีกว่าลูกแต่เขามีกั้นไว้ตรงนู้นอ่ะตรงที่แดดลงเมื่อกี้
ได้ยินไหม แม่ฉ่ำ แม่ฉ่ำรู้ไหมว่าเขาอยากเล่นน้ำแล้วเนี่ย
อ่าเปลี่ยนอยู่ใส่ชุดนั้นแหละไปทั้งชุดนั่นแหละแล้วก็ใส่รองเสื้อชูชีพก่อน
หนูมานั่งนี่ นั่งนี่ลูกนั่งนี่ เดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะ
ผีเจ้าคือชีพเหรอ
ใส่ไหมเสื้อชูชีพใส่ไหมจ๊ะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดนะคะทริปทริปกาญจนบุรี
ก่อนว่ายน้ำต้องใส่อันนู้น
วันนี้พักที่
ตรงไหนลูก
ริเวอร์แควจังเกิลวิว
ก่อนก่อนจะว่ายน้ำต้องใส่อันนี้
เดี๋ยวจะมีล่องแพเปียกนะคะ
จ้ะ
ยังไม่ใส่
เอาเดี๋ยวไปใส่ที่ไม่ว่า
อ่าพักพักห้องพักริมน้ำ ไหนยิงุนน่ะ
ยังงุนเข้าห้องน้ำอยู่ เปิดแอร์ในห้องไว้ยัง
ยังเลยค่ะ
ลูกใครเนาะเก่งจริงๆเก่งจังเลย
ไม่เออ
น่ารักด้วยพูดก็เก่งโอ้โหพูดแต่ละอย่างนี้
แต่บอลห้องใหญ่กว่าหน่อยนึงสามเตียง
เล่นมากับเลยนะ
ฮะ
นะนะบ๊ายบายยายสิ มองมองกล้องด้วยสิ
อยู่ลองเอาขาแหย่ดูก่อนเถอะ
มองกล้องด้วยสิ มองกล้องด้วยสิทุนหัว
เมื่อกี้เป็นเห็นใหญ่
เร็วตินมองกล้องดิ
อะไรอะลูก อะไรใหญ่ลูก
แผ่นใหญ่
เมื่อกี้ใหญ่อ่ะ ใหญ่เนี่ย
ตัวตัวอะไรอะ
อะโดดมา ข้ามมาไม่เป็นไรข้ามมา
ยายถอยระวังลงน้ำไปนะ
ข้ามมา ไม่ต้องกลัวโดดมา
นิ้งถอดต้องถอดมา
ที่มันกว้างไม่เป็นไรทุนหัวเดินมาเลย
ตอนเปลี่ยนซีรีส์
ตัดสินใจนานจังเลยเอ้าหนึ่งสอง
โอ้โห โอ้โห
ไปเลย
กล้ากล้าหน่อย
ไปเลยกระโดดโดดโดด
กล้ากล้าหน่อยไม่มีอะไรโดดมาได้ เร็วๆ
โดดเร็ว
เมื่อกี้เป็นเห็นใหญ่
ไม่เป็นไร
จะกลัวอะไร ข้ามมาเร็ว
โดดหนึ่งสองหนึ่งสอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ซ้ำ ซ้ำสักทีสิลูก
โอ้โหไอ้ไอ้ตาขาวเอ้ย
ซ้ำไปเลย
ไอ้ตาขาวเอ้ย
นี
โอ้โห เอ่อ นี่ละยืนมาเนี่ย ไอ้ตาขาวกว่าจะมาได้เนี่ยตาขาวจริง
เป็นไง ดีไหมดีไหม
นั่งนี่ มานั่งนี่เลย
มันเสียวคุณยายดา
เอาก้นนั่งไป
เออ
ไม่ไม่นั่งไม่นั่ง
นั่งสิ
เนี่ยยายก็นั่งนี่ยายก็นั่ง กลัวอะไรล่ะ